Boom. Okay, you know that boom feels like a little much. You can win I every say? time. Well, then maybe winning should feel like less of an every event. Every time feels like the first time. Boom. Yo, y'all up for some doubles? Hey, yo, Lula, no, I'm not good at this game. Yeah, yeah, let's go, let's go. I'm always <laughs> ready to take the basketball team down a peg. <laughs> Why you say that? Okay. Because, you know. I don't. Do you? Yeah, they think we walk around like we own the place. Because everyone treats you like you do. Boom! Oh, I see, I told you I was bad at this game, Now I'm starting to live up to it. All right. I don't act like that. Because you're new. You'll change. But you act like that, right? I'm not yet, but apparently it's fate. But who am I to argue with fate? Oh, oh, come God on. How are you doing him. that? Yeah. All right, look. Uh-uh. Serious. The game coming up, boys. First game, right? You nervous? Yeah. <laughs> College is a new game. It's a big step, but my dad taught me to respect it. Ellie, oh, hey, we gotta get to practice. Oh, that's because I was winning. You wanted to walk oh, out like yeah. that? What's your name? Next time. Junior. Mm hmm? Hey, uh. Um, mm -hmm. What if, um. What if we win this next game and me and you do something together? Mm hmm? And if you lose? Uh, then we don't. Mm hmm. ให้เบอร์เรียบร้อยโอโเยี <laughs> เพืนนี่ก็ควรตีนใช่ไหมเอาเรื่องวะ มาฮะกับเกมแรกฮะถ้าชนะเกมนี้ก็จะได้ไปเดกกับสาวครับผมยังไงฮะเต็โตฮะเกมนี้ตั้งใจเต็มท <um <um ี่ครับผมเอ้าเมสซี่เอ้ยได้ได้อยู่แล้วได้อยู่เออเอ้าโหลิบาโอ้โหที่ต anyway. ัวมันโคตรใหญ่ทอมสันนเซนเตอร์ฝั่งตรงข้ามโคตรโ o p โอ้โหไม่ลงเว้ยนึกว่าจะได้ไอ้เหี้ยนึกว่าตัวสู้ได้กลุมกองก็มองไม่เห็นด้วยว่าใครตัดมาเอ้าแล้วยังไม่ลงนะสามแต้มฝั่งตรงข้ามพาสเบรกรัวๆเลยทีมเราเอ้าหลุดเข้ามาอย่างงี้โอ้โหยิงเสียฟาวด์อีกแหมนึกว่าจะหลุดเข้าไปได้ละแต้มแรกฮะมับโอ้โหว่านเมซี่เฮ้ย โอ้โหเอ้าไม่ลงอืมกันดีเว้ยมาโอ้โหมือกูยาวเยี่ยกูยานิดส,สองคอมสันเอ้ยสามเต็มเลยเหรอโอ้โหไม่ลงไอ้รีบาวได้ยังไง<ห><ห>ขอคืนออกไปก่อนเริกันใหม่ฮะเยร่ยสันได้เข้ามาโอ้ยมิดเลนโอ้โหชิ้นนี้คมจริงชิ้นนี้คมจริงฮะคอมสันยังไงโอ้ไปที่สกอตซ์สามเต็มลงโลงเลยวะโอ้โหยังไม่ลงเหนียฝันตรงข้า,งามันยิงไม่ได้เลย เอาแล้วส่งมาให้เราฟาดไปอีกแล้วโชว์ไปหนึ่งดอกโอ้ไม่ดังวะอุย้ยสามแต้มได้เลยสวยไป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 ฟาดเบรกมาที่เราได้เข้ามารีเวิร์สไปดิเอ็นวันอี้นี่คือแถบชุดตอนนี้นี่คือแบบไปยิ่งวาสุดเลยเนะี่ย <laughs> <laughs> นี่เข้ามาจะรีเวิร์สแต่ไม่ต้องแนละ้วโอ้โหเอาเอ็นวันไปเกิดไม่ลงเหมือนกัน จบแอนวันได้ไหมโอ้โหเยอะตัดเข้าไปเอา้าลงแบบนี้ก็อีี่ไปดีโอ้เมื่อกี้ปล่อยวงในโล่งเลยฝั่งตรงข้ามตัดเข้าไปง่ายเลยเอาสิวได้โอ้โหเพียสันยังไงมาที่เลททอมสันโอ้โห,โหเลง่ายง่ายอ่ะนี่นนมีท่าดีใจนิดน,นึงด้วยไอ้เหี้ย สิบวีแล้วสดคอกทียทีมยังเอาอยัางไ,ยไงเว้ยยังไงเว้ยห้าวีแล้วเว้ยไม่อองั้นกูจะไปช่วยบล็อกแล้วโอ้โหไปที่เวฟฮนะได้อยู่่ะืฮหาดินไป,ไปไปฟัสเบรกฟรัสเบรกเอ้เอ้ เกือบแตกเอ้าแล้วเพื่อนหลุดโอ้โหสวยว่ะซิฟเฟนสันเนะี่ยที่ยรนี่หาช่องโคตรดีเมื่อกี้เกือบเสียแล้วดีนะแม่งวิ่งตัดเข้าไปพอดีก็เลยส่งได้ฮะไม่งั้นก็จะต้องกลับไปเซตใหม่เอ้าโอ้โหทำสันส,สามแซมโล่งๆเลยเอเย้ยเอ้าอืมกันดีเน่ทีมเรายังยังช่วยกันได้ดีอยู่เยอะหลุดไปเมื่อกี้เยสันเอาเราหลุดมาเออไอ้นี่ ข้าวงในไปสก,กีนออกมาไล่เข้าไปต่อโอ้ไม่ทันหให้ฮาดินไปฮาดินสก,กีนให้ดีบาวต่อเออเซฟวิธีซือนอกกันไม่ทำสันเดอมแก็บอุ้ยสกีนมันให้เพื่อนไปอย่างสวยฮะเบลพาร์ตไปให้ฮาดินนะเนี่ยหมับ เต็มๆห่วงครับผมศาสต์บิวทำบิวแบบเล่นไส่เข้าไปอุย้ยลงแอนวันโอโ้ไม่คิดจะเป็นลงไอ้ชีย้ยเอาเรื่องอยู่อะยังได้อยู่อะแอนวันยังไงได้ไหมเนี่ยโอ้โหมสก,กีนอะไรของมึงเนี่ยอะ่ะหลุดเข้าไปาง,ง่ายงเลยแล้วกัน <S <S ยังไงเว็บเฮ้ยเว็บโอ้โหจริงจังอุ้ยมันก็เกินปังอุ้ย <c oughs> <c oughs> โอ้โหโอ้โหเลทอมสันนะผมคิดจะรอรีบาร์แล้วฮะนึกว่าฝืนโอ้โหแม่งยิยงได้เนี่ผมเอาเรื่องว่ะรีพ,พนสันเข้ามาโอ้โหทำไมมันง่ายอย่างนี้ เอ้าสกอตสามแต้มฝั่งหนูแม่งยิงัไม่ลงเลยวะครกดมามาฮอตแล้วซีฟเฟนสัน <c oughs> ต้องแบบนี้ดิวะเอ,อ้ยมันมันไว้เวลานี้อินออกมาสวยเฟกปุ๊บผูแม่งหนบกบนทีมเฉยเอ้าเอาแล้วโดนจำบบอลฮนะโอ้หนูกาได้ฟาวอีเหี้ยหมดเลยเทคโอเวอร์กูโอ้โดนเพชรออกด้วยอีเหีเย ไปหนึ่ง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 คืนก่อนใจเย็นสกินไอ้สวยวะ่ะได้เอาฟาวแม่งไม่ต้องเอาฟาวเลยวะยีเหลี่ยมเราได้ครับผมเอาไหลบังช่วยสกินออกมาได้โหโหแม่งโคตรหนึบแจฟมาทางซ้ายแล้วสกินกหน้าไปทีให้เพื่อนไปลงๆไปฮาดินเอา้าฮาดินโอ้โ,อโอหยังลงอีกฮาดิน นี่ฮาดินมึนอยู่ฮาดินเสกเลี้ยงต่อเฉยเลยแทนนี่จะรีบยิงมาตัดเข้าไปเฮ้ยส่งมาเออรู้ใจเว้ยแบบนี้ดีว่าเลททอมสันกลายเป็นคู่หูแล้วนะตอนนี้ยังอยู่ดีเอ้ยยิงเลยเหรอโอ้โหแอบอลครับผมอิงเรากันดีมากเลยฝั่งนู้นเจาะไม่เข้าเลยแต่ฝั่งนู้นก็ยิงพลาดบ่อยมากในตอนที่เราลงนะ พจบไปสำหรับเกมแรกของมหาลัยครับผมแปดชนะไปแปดแต้มนะโอเคเลยนะเกมนี้เล่นเล่นโอเคเลยทั้งทีมนะทีมเล่นโอเคเลยนะ, OK ะ20แต้ม5รีบาวสามแอสซิสต์นะทำได้ดีเลยโอ้โหแล้วได้แบสฟินิชชิ่งมาเลยว่ะเฮ้ย <มา S 1> เอาเรื่องว่ะมาครับผมอ,าอ,าอา้าวเออว่ะ อย่างนี้ถ้าชนะเกมนี้ก็หมายความว่าก็ได้ไปจีบสาวนะครับผมไม่เยอะแม่งเอาเรื่องชิปหมยโอ้โยังอยู่ที่เดิมวะหา,ารอบสองครับผมคิวสนใจก็มีเท่าเดิมอะแม่อะไรวะว่าเล่นโอเคอยู่นะแต่ยังไม่ดีแบบไม่ดีมากขนาดนั้นนะมาจบเกมนี้ไป good wind, junior. On this getting on to I'm this Hey, that's why we brought you here, play the game the right way, the guys in this locker room, they really respect that, this team needs a leader right now, alright, hey, listen to me, this team will go as far as you take us, we're gonna need you to own that, alright? Yes, sir. Good job. Alright, the the <clears throat> coach, oh, Leo, not away. Uh, nothing really. He likes what we're Keep those numbers up in your draft position, go be sitting pretty too, right? Nice. You know, I'm saying you want to play on a higher level, right? I don't care if it's football, basketball, anything. I don't even care if it's one of the top leagues. We're still talking about all stars from every state. Every country for the last 15 years. There is no let up. You gotta be ready for that. Man, what makes you think I'm not ready? Just asking me that question tells me you're not ready. Because I'm not afraid enough? That's better as a start. That's right, because outperforming just your teammates, that's not gonna cut it no more, right? What happens when you feel overwhelmed? Cause that's gonna happen. What happens when you feel like it's just not clicking? What do we do then? Work when you're on the clock. Any work. Thank you. Okay, so you do listen sometimes. All right, not wasting my time. Look, son. Good to see you, dude. Respect. Thanks, man. Look, your ceiling is sky high. I believe in you with everything I got, but you gotta believe in yourself. You gotta believe in your talents. And you gotta show commitment if you wanna cash in on this. I am committed. All right, I believe that. I believe that. I also know there's always more for us to do. Always. Let's go. เอาละฮะก็ยังมีฉากให้เห็นถึงพ่อลูกคุยกันอยู่นะครับผมต,ตอนนี้เรื่องก็กำลังเอาเลยฮนะแะเราก็ไปเจอสาวที่ถูกใจครับผมนัดเด็กเรียบร้อยฮะเกมหน้านครับผมส่วนตอนนี้ทีมเราก็ทำได้ดีเลยนะเกมแรกก็ชนะไปแปดแต้มนะโดยรวมทีมคือดีเลยฮนะพอยกาดเพียสันนี่คือแบบโอเค ส่วนคู่หัวเราเด้ทอมสันก็เล่นดีฮะชูติงการ์ดน่าจะเป็นชูติงการนะส่วนเซนเต,นเตอร์เรานี่ก็เอาเรื่องเลยนะซีเฟนสันนะรู้ใจครับผมเอาแล้วฮะสำหรับวันนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนนะแล้วมาเจอกันต่อกับตอนหน้านะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ see you